สวัสดีครับแล้ววันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับผมขอแนะนำตัวก่อนตัวผมเนี่ยชื่อบ่วงนะครับก็วันนี้เราจะยังอยู่กันกับเกม Albion Online นะครับในคลิปนี้จะพูดถึงเรื่องของนี่ฮะ ผังสกิลนะครับผมหรือว่าในเกมนี้เรียกว่า destiny board นะครับกดตัว B เปิดขึ้นมานั่นเองนะครับผมหลายคนนะครับอย่างแรกเลยที่คิดคือเปิดขึ้นมาแล้วแบบเฮ้ยทำไมมันมีอะไรแบบว่าแตกแขนงออกไปเยอะแยะมากมายเลยนะครับมันจะยุ่งยากในการเรียนรู้หรือเปล่าจริงๆไม่ยากเลยนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการดูผังสกิลกันผมจะไม่อธิบายทุกสกิลนะว่าแต่ละสกิลทำอะไรได้นะครับผมแต่จะพูดถึงวิธีการดูนะครับเพราะว่าถ้าแค่คุณดูสกิลเป็นเนี่ยคุณก็จะสามารถรู้แล้วว่าเฮ้ยสกิลอะไรทำอะไรได้บ้างนะครับเราต้องทำยังไงบ้างถึงจะอัพเลเวลสกิลนั้นได้นะครับ พูดถึงสายก่อนแล้วกันนะครับด้านบนสุดนะครับเส้นสีขาวนะครับเราจะเริ่มจากระดับแรกนะครับก็คือเป็นนักผจญภัยระดับโนวิสหรือว่าระดับเริ่มต้นนะครับแล้วพอเราเก็บเลเวลไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะขึ้นระดับไปเรื่อยๆตอนนี้ผมอยู่ที่ระดับ Expert นะครับกำลังเก็บเลเวลไปที่ระดับ Adventurer Master Adventurer ก็คือเป็นนักผจญภัยระดับ Master นะครับนี่คือสีขาวนะครับ ด้านซ้ายสีส้มนะครับก็จะเป็นความสามารถเกี่ยวกับการต่อสู้นะครับการฆ่า monster นะครับทุกอย่างจะรวมอยู่ที่ด้านซ้ายนี้นะครับผมแล้วก็ ด้านนี้นะครับสีฟ้านะครับจะเป็นเรื่องของการเก็บทรัพยากรดิบนะครับผมตาม map ต่างๆนะครับผมรวมอยู่ที่สีฟ้านี้แล้วครับแล้วก็ด้านขวานะครับสีเขียวจะเป็นเรื่องของการเอาทรัพยากรดิบที่เราเก็บได้มา craft ของนะครับตั้งแต่การแปรรูปจากทรัพยากรดิบมาเป็นทรัพยากรที่พร้อมที่จะ craft เป็นไอเทมต่างๆแล้วก็เป็นสายการ craft ไอเทมต่างๆนะครับส่วนด้านซ้ายนี้นะครับด้านล่างสีเหลืองนี้นะครับเอ่อเป็นสกิลที่คุณจะต้องมีพรีเมียมก็คือคุณจะต้องเติมเงินนั่นเองนะครับแล้วพอเติมเงินคุณจะมีเกาะส่วนตัวแล้วคุณจะสามารถทำฟาร์มปศุสัตว์นะครับทำไร่หรือว่าเลี้ยงสัตว์ได้นะครับผมก็ตรงนี้ต้องมีพรีเมียมนะฮะ อ่ะเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าวิธีการที่จะดูสกิลเนี่ยดูยังไงนะครับผมคุณจะดูสกิลอะไรก็ได้สิ่งแรกที่คุณต้องทำเลยคือคุณกดเข้าไปตรงนี้มันจะมีโชว์ขึ้นมานะครับด้านบนสุดมันจะมีชื่อของสกิลบอกอยู่ว่าไอ้สกิลเนี่ยคืออะไรนะครับผมตรงนี้นะครับจะเป็น อี เอ็กซ์ พี นะครับเป็นตัวบ่งบอกว่าคุณจะต้องใช้ อี เอ็กซ์ พี เท่าไหร่ถึงจะ level up นะครับผมทีนี้สังเกตนิดนึงนะครับไอ้ตรงสีแดงๆตรงนี้เนี่ย มันเรียกว่า fame นะครับในเกมนี้มันเรียกว่า fame มันไม่ได้ใช้คำว่า อี เอ็กซ์ พี หรือว่า experience นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันคือความหมายเดียวกันมันคือใช้ในการ up level เช่นเดียวกันทีนี้ คำศัพท์มันค่อนข้างงงเพราะว่าในเกมนี้มันจะมีอยู่สองคำก็คือ fame กับ reputation นะครับซึ่งสองคำนี้มันแปลว่าค่าชื่อเสียงทั้งคู่แต่ว่าจริงๆมันเป็นคนละอย่างกันไอ้ reputation จริงๆคือชื่อเสียงของตัวละครเราส่วน fame เนี่ยเป็น อี เอ็กซ์ พี ในการที่จะ up level ของสกิลต่างๆนะครับผมตรงนี้อยากจะ ชี้แจงให้ผู้เล่นใหม่ได้เข้าใจอย่างชัดแจ้งนะครับผม แล้วก็ด้านซ้ายนี้นะครับ ด้านซ้ายของหลอด อี เอ็กซ์ พี จะเป็นตัวบอกว่าสกิลนี้เนี่ยเลเวลตันที่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งมันจะมีอยู่ สอง แบบก็คือมันตันแค่หนึ่งเลเวลกับมันตันอยู่ที่เลเวลร้อยนะครับผม ซึ่งตัวนี้ก็ดูตามตัวเลขไปนะฮะ ต่อมานะครับผม บรรทัดต่อมาเขียนว่า requirements for next level ก็คือเป็นเงื่อนไข ที่คุณจะต้องทำ เพื่อที่จะให้ อี เอ็กซ์ พี ที่คุณได้เนี่ยมามาเพิ่มให้กับสกิลนี้ คือมันไม่ใช่ว่าเวลาคุณไปฆ่า monster แล้วคุณได้ อี เอ็กซ์ พี แล้วทุกสกิลจะได้ อี เอ็กซ์ พี นะ แต่ว่า อี เอ็กซ์ พี ที่คุณได้รับจากการทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย มันจะมาเพิ่มให้กับสกิลไหนเนี่ยขึ้นอยู่กับเงื่อนไข เพราะเกมเนี่ยไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี หมดนะครับ ไม่ว่าจะฆ่า monster จะไป craft ของจะไปแปรรูปทรัพยากรดิบให้เป็นทรัพยากรที่พร้อมใช้ craft หรือว่าจะไป หาทรัพยากรดิบตาม map ต่างๆ ทุกอย่างได้ อี เอ็กซ์ พี หมด แต่ว่าอย่างที่บอก อี เอ็กซ์ พี นั้นจะไปเพิ่มให้กับสกิลไหนก็คือขึ้นอยู่กับเงื่อนไข ยกตัวอย่างนะครับไอ้สกิลเนี้ยเงื่อนไขคือ ผมก็ต้องทำการฆ่า monster ฆ่า monster ตัวไหนก็ได้ ถ้าฆ่า monster แล้วได้ อี เอ็กซ์ พี อี เอ็กซ์ พี มันจะมาเพิ่มให้สกิลนี้ แล้วก็ถ้าเต็ม หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า หน่วยก็คือเราจะปลดล็อกสกิลนี้นะครับ ต่อมานะครับคือเรื่องของ rewards ก็คือ เป็นตัวบ่งบอกว่าหลังจากที่เราปลดล็อกสกิลนี้แล้วเราจะได้อะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นสกิลเนี้ยหลังจากที่เราปลดล็อกสกิลนี้แล้วเราจะสามารถใส่ไอเทมพวกนี้ได้นะ อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ สกิลมันจะมีเขียนบอกก็คือเรื่องของ rewards per level นะครับ ก็คือคุณสังเกตว่าสกิลที่ผมกดมาดูตรงนี้เป็นสกิลที่ตันที่เลเวลร้อยนะครับ ก็คือพอสกิลมันตันที่เลเวลร้อยเนี่ย มันจะมี rewards per level มาก็คือหมายความว่าแต่ละเลเวลเราจะได้โบนัสอะไรบ้างนะครับผม ซึ่งตัวนี้คุณก็สามารถอ่านได้ในแต่ละสกิล ซึ่งมันเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แน่นอนว่าถ้าคุณยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ก็ Google เปิดดิกช่วยคุณได้นะครับ พัฒนาภาษาไปได้ด้วย จะเป็นตัวบอกว่าอันนี้นะ หนึ่งสกิลอ่าหนึ่งสกิลนี้หนึ่งเลเวลได้อะไรบ้างนะครับผม แล้วก็ แต่ละเลเวลเนี่ยมันจะมีปลดล็อกอะไรบ้างนะครับ เราสามารถ craft อะไรได้บ้างนะครับ อันนี้เป็นการ craft นะครับ หรือว่าอันนี้เป็นเอ่อ สกิลการใส่อาวุธประเภทหน้าไม้นะครับ มันจะมีบอกว่านี่เลเวลนี้ใส่อาวุธระดับนี้ได้นะครับ เลเวลนี้ใส่อาวุธระดับนี้ได้ อะไรประมาณนี้นะฮะ ทีนี้จุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งคือ เวลาผมกด สกิลบางสกิลทำไมตรงหลอดสกิลไม่เห็นมีอะไรขึ้นมาเลย แต่ทำไมมากดตรงนี้หลอดสกิลมันมีไอคอนนี้ขึ้นมา มันหมายความว่าอะไรนะครับผม มันจะมาเชื่อมกับตรงนี้นะครับผม ซึ่งก็คือ learning point นะฮะ ผมขออธิบายเรื่องของ learning point ก่อนนิดหนึ่งนะครับ learning point คือแต้มที่ในทุกๆวันนะครับ คุณจะได้มา สิบ แต้มนะครับ แต่ว่ามันมาถึงคุณจะไม่ได้เลยนะ คุณจะต้องไปทำนู่นทำนี่เพื่อเก็บ อี เอ็กซ์ พี ก่อน แต่ว่าใช้เวลาไม่นานประมาณครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งนะครับ ผมว่าชั่วโมงหนึ่งนี้คือเต็มที่แล้ว คุณก็จะทำแต้มครบทำ อี เอ็กซ์ พี ครบตามที่กำหนด คุณก็จะได้ learning point มา สิบ หน่วย แล้วถ้า ไอ ดี คุณเป็นพรีเมียมก็คือคุณเติมเงินเนี่ย คุณก็จะได้ learning point เพิ่มอีกวันละ ยี่สิบ หน่วยด้วยนะครับ learning point เนี่ยจะเอามาใช้กับตรงนี้นะครับ สกิลที่มีไอคอนนี้ขึ้นมานะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณเก็บ อี เอ็กซ์ พี ไปได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือ หนึ่งในห้า นะครับ ยังไม่เต็ม เลเวลยังไม่อัพ คุณสามารถใช้ learning point เพื่อที่จะอัพเลเวลได้เลยเพื่อเป็นการย่นระยะเวลา แต่ว่าคุณจะต้องเสีย learning point ไปนะครับ แล้วก็แต่ละสกิลก็จะใช้ learning point ในการอัพสกิลต่างกันออกไปนะครับ เนี่ยสกิลเนี้ยใช้ learning point หก หน่วยในการอัพเลเวลนะครับ สกิลนี้ใช้ เจ็ด หน่วยนะครับ เนี่ยสกิลนี้ใช้ ยี่สิบหก หน่วยนะครับผม ทีนี้คือถ้าสมมุติว่าคุณเก็บ อี เอ็กซ์ พี เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาแล้ว คุณเก็บมาได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครึ่งหนึ่งนะครับ ไอ้ learning point ตรงนี้มันก็จะลดลงไปนะครับผม เพราะฉะนั้น learning point เป็นตัวย่นระยะเวลา เป็นตัวสร้างความสะดวกสบายให้กับคุณนะครับ เวลาที่คุณขี้เกียจที่จะเก็บ เลเวลนะครับ ใช้เพื่อที่จะอัพเลเวลได้เลย หรือว่าถ้าคุณอยากจะเก็บ learning point เอาไว้นะครับ คุณก็เก็บเลเวลตามปกติได้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้ ต่อมานะครับ สิ่งที่คุณต้องดูสิ่งต่อมาก็คือ เฮ้ย ทำไมสกิลบางอันมันกดตรงนี้ได้วะ นี่ สกิลบางสกิลกดไม่ได้นะครับผม แต่ว่าสกิลบางสกิลกดได้นะครับ มันจะมาเชื่อมกับตรงนี้ครับ เชื่อมกับ Combat Frame นะครับผม ผมอธิบาย Combat Frame ก่อนนิดนึงนะครับ Combat Frame เนี่ยเป็นระบบที่จะทำให้คุณสามารถย้ายสายได้ง่ายขึ้นนะครับผม อย่างที่ผม อย่างที่คุณเห็นอยู่ในหน้าจอ เอ่อ มันมีสายต่างๆให้เลือกเล่นเยอะมากมายเลย และถ้าสมมุติว่าตอนแรกวันเนี้ยผมอยากเล่นนักธนูมากเลย แต่เล่นไปเล่นมาผมรู้สึกว่าเอ้ยนักธนูมันไม่ใช่ทาง ผมอยากจะย้ายไปเล่นนักเวท ผมจะต้องเริ่มเก็บความชำนาญของนักเวทใหม่เลยเหรอ ตั้งแต่ต้นเลยเหรอ ไม่ใช่ครับ Combat Frame เนี่ยจะเป็นตัวมาช่วยคุณนะครับผมทำให้ย้ายสายได้ง่ายขึ้นนะครับ วิธีการก็ง่ายๆเลยนะครับ สมมุติว่าผมเนี่ย เล่นหน้าไม้อยู่ใช่ไหมตอนนี้ผมเล่นหน้าไม้แล้วผมเก็บความชำนาญของหน้าไม้ไปเรื่อยๆจนเลเวลยี่สิบผมสมมุตินะ ผมเบื่อแล้ว ผมอยากจะเปลี่ยนไปเล่นสายนักดาบนะครับ ผมสามารถที่จะดึงเอา อี เอ็กซ์ พี ของหน้าไม้ของผมออกมาได้โดยที่ เอ่อ เลเวลของหน้าไม้มันก็จะลดลง แล้วเราจะมาเก็บเป็น อี เอ็กซ์ พี มาอยู่ตรงนี้นะครับ มาอยู่ใน Combat Frame นี้นะครับ โดยการลดเลเวลเนี่ย เราสามารถกดเข้ามาที่หน้าต่างนี้ใช่ไหมเราลดลดเลเวลได้เลยเนี่ย เอ่อ ความชำนาญของหน้าไม้ผมเลเวลสองใช่ปะผมอยากจะลดให้มันเหลือเลเวลหนึ่งเนี่ย แล้วมันก็จะโชว์ว่าเราจะได้ Combat Frame มาเท่าไหร่ ซึ่งก็คือ อี เอ็กซ์ พี นั่นแหละ แล้วเราจะต้องเสียเงินไปเท่าไหร่ การลดเลเวลต้องเสียเงินนะครับ แต่ว่าพอเราได้ อี เอ็กซ์ พี มาแล้ว เราลดเลเวลแล้วเราเสียเงินไปแล้ว เราจะเอา อี เอ็กซ์ พี ตรงเนี้ยไปใส่ให้กับสกิลอื่น เพื่อที่จะเพิ่มเลเวลของสกิลอื่นเนี่ยไม่ต้องเสียเงินแล้วนะครับ เสียเงินต่อเดียวนะครับ ทีนี้นะครับ สิ่งที่สำคัญเลยคือ ถ้าสมมุติว่าหนึ่งเลเวลใช้ อี เอ็กซ์ พี หนึ่งร้อย หน่วยในการเพิ่มเลเวลนะครับ คุณดึงเอา อี เอ็กซ์ พี จากหนึ่งเลเวลมาเนี่ย คุณเสีย อี เอ็กซ์ พี ของสกิลนั้นไป หนึ่งร้อย หน่วย แต่คุณได้มาไม่ครบ หนึ่งร้อย หน่วยนะ คุณจะได้มาประมาณสัก แปดสิบ หน่วยนะครับผม ระบบนี้เป็นระบบที่เอาไว้ป้องกันการที่คุณจะสามารถแบบว่า เอ้ย โยกสายไปมาได้ด้วยความรวดเร็วนะครับผม การที่คุณดึงเอา อี เอ็กซ์ พี มาได้ไม่เต็มที่เนี่ย มันทำให้ จริงอยู่ว่ามันช่วย ย่นระยะเวลาแล้วก็เรียกว่าอำนวยความสะดวกในการย้ายสาย แต่ว่าถ้าคุณจะย้ายสายเนี่ย คุณก็ยังต้องไปเก็บเลเวลอีกสักนิดหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับผม อันนี้คือเรื่องของ Combat Frame แล้วก็ใครที่สงสัยว่าเฮ้ยปุ่มเนี้ยทำอะไรได้นะครับ เนี่ยคือทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะครับ วิธีการดูผังสกิลเนี่ยมีแค่นี้เองจริงๆครับ เนี่ยคุณจะมาดูสกิลไหนนะ คุณใช้ที่ผมพูดได้หมดเลย คุณอยากจะดูสกิลเนี้ย เนี่ยสกิลนี้ชื่อว่าอะไร สกิลนี้ทำอะไรได้นะครับผมดูตามชื่อเลย Nature Staff Crafter ก็คือสกิลเนี้ยคือถ้าคุณปลดล็อกแล้วเนี่ยคุณจะเป็น นัก craft เอ่อคาถาประเภท Nature หรือว่าประเภทประเภทธรรมชาติที่อาชีพ Druid ใช้นั่นเองนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยมันก็จะมีบอกว่าตอนเนี้ย ความสามารถหรือว่าเลเวลของสกิลเนี้ยอยู่ในระดับไหนอยู่ในเลเวลไหนนะครับผมระดับศูนย์อยู่เลยผมยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับผมแล้วต้องใช้ อี เอ็กซ์ พี เท่าไหร่ในการที่จะอัพเลเวลนะครับต้องใช้เอ่อ learning point เท่าไหร่ในการที่จะย่นระยะเวลาในการอัพเลเวลนะครับผมแล้วก็ มีบอกเงื่อนไขนะครับว่าถ้าสมมุติว่าผมอยากจะอัพเลเวลเนี่ยผมต้องทำอะไรบ้างเนี่ยมันเขียนว่าผมต้องทำการ craft item นะครับ Journeyman Nature Staff ก็คือเป็นคาถาแบบ Nature Tier สองนะครับหรือว่า ดีกว่านั้นนะครับหรือว่า tier เยอะกว่านั้นเนี่ยมันเขียนว่า or better คำว่า or better คือ tier สองเป็นต้นไปนะครับผม อันนี้เนี่ยคือมันเป็นคาถา tier สองใช่ไหมถ้าเขาบอกว่าเราต้อง craft คาถา tier สี่ or better ก็คือต้อง craft tier สี่เป็นต้นไปนะครับแล้วพอผม craft ปุ๊บผมได้ อี เอ็กซ์ พี ปุ๊บ อี เอ็กซ์ พี ก็จะเพิ่มให้กับสกิลนี้นะครับหลังจากที่เราทำตามเงื่อนไขครบแล้วแล้วก็เนี่ยครับมันก็จะมีบอกว่าแต่ละเลเวลเนี่ย เราจะได้โบนัสอะไรบ้างแล้วก็เราจะสามารถปลดล็อกอะไรได้บ้างนะครับอันนี้เป็นสกิลในการ craft ใช่ไหมฮะมันก็จะปลดล็อกความสามารถในการ craft นะครับ เช่นเดียวกันสกิลสายต่อสู้นะครับเป็นเกี่ยวกับการใส่ของนะครับสกิลนี้มันจะปลดล็อกความสามารถในการใช้ไอเทมอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็อันนี้นะครับ เป็นเอ่อ เป็นสกิลในการ หาทรัพยากรนะครับผมก็คือมันจะปลดล็อกอันนี้ผมกดมาที่สกิลแล่หนังสัตว์ใช่ไหมฮะหลังจากที่ผมแล่หนังสัตว์มาจนถึงเลเวลนี้แล้วเนี่ยพอปลดล็อกสกิลเนี้ยมันจะปลดล็อกความสามารถในการใช้มีดแล่หนังสัตว์ในระดับต่อไปได้นะครับผม แล้วก็การ แปรรูปทรัพยากรก็เช่นเดียวกันนะครับ ผมอยากจะแปรรูปหนังสัตว์นะครับ ฟอกหนังในระดับสูงๆนะครับ ผมก็ต้องทำการแปรรูปหนังสัตว์ในระดับเอ่อ tier น้อยๆก่อนนะครับ ค่อยๆไล่ระดับไปนะครับผม ก็อันนี้เป็นเอ่อ เรียกได้ว่าข้อมูลแล้วก็วิธีการดูผัง skill นะฮะของ เกม Albion Online นะครับผมอ่ะเดี๋ยวอีกนิดนึงแล้วกันครับ ผมอธิบายเรื่องนี้อีกนิดนึงนะครับ ขยายความนิดนึงเรื่องของการที่คุณต้องเป็นพรีเมียมแล้วก็ซื้อเกาะส่วนตัวของคุณแล้วก็ทำฟาร์มปศุสัตว์นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะแยกออกมาเป็นสองสายนะครับ ก็คือสาย เรียกว่าทำอาหารแล้วก็สายทำฟาร์มนะครับ คือเวลาคุณทำฟาร์ม คุณทำปศุสัตว์เนี่ย คุณจะได้ทรัพยากรมา ซึ่งไอ้ทรัพยากรเนี่ยเอามาทำอาหารได้ ไอ้สายทำอาหารเนี่ยจะถูกแยกออกมาเป็นสองอย่างนะครับ ก็คือทำยานะครับ แล้วก็ทำอาหารพวกแบบขนมปังพวกซุปอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งยาเนี่ยก็จะเป็นของที่กดปุ๊บแล้วใช้ได้ปั๊บ อย่างเช่น กดปุ๊บเพิ่มเลือดครึ่งหลอด กดปุ๊บเพิ่มมานาครึ่งหลอด อันนี้คือยานะครับ ใช้สมุนไพรในการทำนะครับ ต่อมาคืออาหาร อาหารเนี่ยเวลากินแล้วเราจะได้ buff เป็นเวลานานๆ อย่างเช่นกินแล้วตีแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาครึ่งชั่วโมง กินแล้วโดน monster ตีเบาลง ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาครึ่งชั่วโมง กินแล้ววิ่งขึ้น วิ่งเร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาครึ่งชั่วโมง อันนี้คือยกตัวอย่างนะครับผม จริงไม่จริงไม่รู้ แต่ว่าประเภทของอาหารมันจะเป็นประมาณนั้น คือกินแล้วได้ buff เป็นระยะเวลานานๆนะครับ ซึ่งสองอย่างเนี้ย นะครับ จะต้องใช้ทรัพยากรจากการทำฟาร์มปศุสัตว์จากสามอย่างนี้ ซึ่งทรัพยากรที่ได้จากการทำฟาร์มปศุสัตว์จะมีอยู่สามอย่าง คือ หนึ่ง เรื่องของสมุนไพร สอง เรื่องของ เอ่อพืชผักสวนครัว อย่างเช่นพวกมันสำปะหลังหรือแครอท สาม คือสัตว์นะครับ เลี้ยงสัตว์ เลี้ยงแพะ เลี้ยงแกะ เลี้ยงวัว เลี้ยงไก่นะครับ เลี้ยงม้า พวกนี้คือเอาไปเอ่อเข้าโรงฆ่าสัตว์เป็นเนื้อ แล้วก็เอาไปทำอาหารได้นะครับ หรือว่าสมุนไพรเอาไปทำเป็นยาได้นะครับผม ก็ ประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องของเอ่อ แผนผัง skill หรือว่า Destiny อ่า destiny board ในเกม Albion Online นะครับผม ผมคิดว่าคลิปนี้น่าจะครอบคลุมวิธีการดู ผัง skill ทั้งหมดแล้วนะฮะ แต่ว่าถ้าผมยังขาดตกข้อมูลอะไรไปก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็ใครยังสงสัยอะไรก็สามารถพิมพ์ถามพิมพ์คอมเมนต์ได้ในคลิปนี้ใน YouTube ได้นะครับ หรือว่าจะเข้ามาถามตอนที่ผมไลฟ์ใน YouTube หรือใน Twitch ก็ได้นะครับ ช่วงนี้ผมก็ไลฟ์เกมนี้เป็นประจำแทบจะทุกวันเลยนะครับผมรวมถึง ใครที่สนใจอยากจะเข้ากิลด์นะครับ ก็เข้ามาคุยกันใน Discord ก่อนก็ได้นะครับ ผมมีลิ้งค์ไปที่ Discord ผมอยู่ที่ด้านล่างนะครับสำหรับใครที่งงว่าอะไรคือ Discord นะครับ Discord คือโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งที่เอาไว้ใช้สื่อสาร คล้ายๆกับ TeamSpeak นะครับผมแต่ว่าใช้งานได้ง่ายกว่า แล้วก็โหลดได้ฟรีนะครับผมคุณ search Google คำว่า Discord มันขึ้นมาเลยฮะ เข้ามาคุยกันก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ใครมีคำถามอะไรมาพิมพ์ถามใน Discord ก็ได้ก็สะดวกอีกเช่นเช่นเดียวกันนะเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการถามคำถามนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับข้อมูลของเกม Albion Online เกี่ยวกับ Destiny Board นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Subscribe, motherfucker.